กับหนังเรื่อง Morbius นะครับ กำกับการแสดงโดย Daniel Espinosa นำแสดงโดย Jared Leto Matt Smith Adria Arjona Jared Harris และ Tyrese Gibson หนังเรื่องนี้นะครับ โดย Sony Picture Thailand สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะมาฟังคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามหรือกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับกับเรื่องนี้นะครับ Morbius ก็เป็นหนึ่งในหนังของจักรวาล Marvel นะครับ ที่อยู่ในสำนักของ Sony Picture แล้วกันนะ ก็จะอยู่ในกลุ่มของอ่าตัวละครที่เกี่ยวข้องกับ Spider-Man เป็นหลักนะครับ ซึ่งเรื่อง Morbius เนี่ยเป็นหนังที่เรียกได้ว่าโอ้ late การฉายเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนไม่รู้จะกี่รอบนะครับ และสุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะเข้าฉายในโรงในเดือนนี้นี่เองนะครับ ก็เป็นหนังที่ผมคิดว่าติ่ง Marvel นะครับ แล้วก็แฟนหนังทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นแฟนของ Jared Leto ก็ตามเฝ้ารอคอยแล้วก็อยากจะดูเรื่องนี้กันมากๆเลยนะครับ มาที่ความรู้สึกนะครับในขณะที่ดูนะ ก่อนอื่นผมต้องบอกเลยนะครับว่าข้อมูลของ Morbius เนี่ยไม่มีเลยนะ คือผมมารู้จักตัวละครตัวนี้ของ Marvel เนี่ยผมยังงงเลยนะ เอ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอนะครับ แล้วเป็นเหมือน anti-hero เป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยนะครับ ก็เพิ่งรู้ครั้งนี้นี่แหละ มารู้เพราะหนังเรื่องนี้มีตัวอย่างและรู้ว่า Jared Leto นำแสดงนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยติดตาม Jared Leto นะ ทั้งการแสดงแล้วก็ทั้ง part ของการเป็นร็อกเกอร์เป็น rockstar ว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ชอบมากเรียกได้ว่าเป็น เอฟ ซี เลย พอมาเห็นตัวอย่างกับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่า เออ มันก็น่าสนใจดีนะ แล้วก็เป็นอะไรเกี่ยวกับค้างคาว เหมือนจะเป็นญาติแบทแมนหรือเปล่าอะไรอย่างนั้น แต่ว่า Morbius นะครับ ในตัวละครของ Marvel ในเรื่องนี้เนี่ยมันมี skill แบบเหมือนเป็นแวมไพร์ เป็นแดร็กคูล่าอะไรประมาณนั้น พอผมเข้าไปดูนะครับ หนังเรื่องนี้ก็เล่าแบบรวดเร็วมาก เป็นหนังที่เรียกได้ว่า ทุกอย่างมันจะดูง่ายไปหมดนะครับ ไม่มีอะไรที่มันจะทำให้เป็นจุดที่เราต้องลุ้นหรือว่าให้มันดูยากบ้าง หลายอย่างดำเนินเรื่องไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ใช้คำว่ารวดเร็วได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เหมือนเขาตั้งใจทำมาเสิร์ฟให้ตั้งแต่เด็กดูง่ายๆหรือเปล่า คือถ้าเกิดว่าจะอยู่ใน division ของการเดินเรื่องเนี่ยผมคิดว่าอยู่ใน way เดียวกับ Venom พอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีกลิ่นของความเป็นหนังระทึกขวัญ หนังลึกลับ หนังแบบภูตผีปีศาจ มีซีนที่แบบออกแนวสยองขวัญบ้างเล็กน้อย แต่จุดแข็งที่ผมเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็คือซีนแอคชั่นและ visual effect คอมพิวเตอร์กราฟิก ซี จี ตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีและเป็นจุดแข็งของหนังมากๆนะครับ ใครที่จะคาดหวังเรื่องเกี่ยวกับด้านของบทความซับซ้อนมิติของตัวละครเนี่ยกับเรื่องนี้นะครับ น่าจะบอกได้เลยนะครับว่าน่าจะต้องผิดหวังไป เพราะผมคิดว่าเหมือนเขารู้แล้วแหละว่ากลุ่มตลาดที่จะทำให้ดูเป็นหลักเนี่ยก็น่าจะเป็นเด็กๆที่ทำให้ดูง่ายแล้วดูเนี่ยไม่ต้องคิดอะไร มากไม่ต้องซับซ้อนนะครับ ทุกอย่างเลยดูบางอาจจะเป็นข้อเสียของหนังเหมือนกัน แต่โดยรวมถ้าเกิดว่าเรานับดูที่แอคชั่นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าออกแบบซีนแอคชั่นได้สนุกมากเลยพอสมควรนะครับ กับ ซี จี ในการเห็นในความสามารถของ Morbius และตัวร้ายเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลย โอเคครับ มาทีละจุดเลยเรื่องบทภาพยนตร์นะ อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับว่าหลายๆอย่างของเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดอ่อนที่สุดของหนังเรื่อง Morbius นะครับ บางมากๆนะครับ ตัวละครหรือว่าจุด conflict เนี่ย จุดเปลี่ยน point ต่างๆในหนังที่นำเสนอเข้ามาเนี่ยผมคิดว่ามันดูอ่อนไปหมดเลยนะ แล้วก็ดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ อาทิเช่นตัวละครเพื่อนของ Morbius เป็นต้นนะฮะ คืออยู่ดีๆจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรือว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้หนังเรื่องนี้ดำเนินเนี่ย ผมแค่เห็นตัวอย่าง เห็นนักแสดง ในเรื่องนี้เนี่ยก็พอจะเดาออกเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วก็โอ้ต้องพูดตรงนี้นะครับว่าเดาได้ไม่ผิดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบทไม่ซับซ้อนเลย แล้วก็พอเห็นปุ๊บ เปิดมาประมาณ สิบ นาทีแรกเนี่ยเดาได้เลยนะครับว่าเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไรบ้าง แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านบทเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นจุดอ่อนมากๆของหนังเรื่องนี้นะ ดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยนะครับ ด้านต่อไปครับดารานักแสดงคือต้องบอกตรงนี้นะว่าดารานักแสดงแต่ละท่านเนี่ยระดับเรียกได้ว่าท็อปเลย เอาแค่จาเร็ดเลโต้เนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นดาราออสการ์นะ คืออย่างล่าสุดเนี่ยก็เล่นกุชชี่เรียกได้ว่าจำแทบไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะเล่นเป็นโจ๊กเกอร์มาก่อน ซึ่งดีด้วยนะ แต่เหมือนกับว่าจาเร็ดเลโต้เขาไม่เหมาะกับ หนังซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่า คือดวงอาจจะไม่สมพงษ์กันนะฮะ คือพอจังหวะหนังแนวนี้ออกมา แสดงได้ดีมากนะ แสดงดีมากๆ แต่ โอ้โห มันมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้แสดงหนังแนวนี้แล้วไม่ขึ้นนะ คือต้องไปแนวแบบสาย ใช้พลังเยอะๆ สายประกวดอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่า โอ้โห เฉิดฉายฮะ อีกคนนึงก็คือแมตต์สมิธนะ คือคนนี้เนี่ยก็จะเห็นในเรื่อง Last Night in Soho นะฮะ คือพอเห็นหน้าแมตต์สมิธมาเนี่ย เดาออกทันทีเลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อ อีกคนนึงก็คือจาเรตแฮร์ริส อันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตา แล้วก็นางเอกของเราก็น่าจะเป็นแอนเดรียอาโจนานะครับ แต่ที่ผมไม่คุ้นชินเลยก็คือนี่เลยไทรีสกิฟสัน คือมาเรื่องนี้เนี่ยเป็นนักสืบตามหา ตัวเรื่องราวการฆาตกรรมคนเสียชีวิต ซึ่งมาเรื่องนี้เนี่ยเคร่งขรึมมากครับ คือปกติเราดูใน Fast and Furious เนี่ยติดภาพจำเขาไปแล้วว่าเฮ้ยเขาเป็นคนตลกมากๆ แต่พอมาเรื่องนี้เนี่ยพอมาขรึมๆเนี่ย ก็ไม่ค่อยเชื่อเหมือนกันว่ามันจะเป็นคนขรึมนะฮะ เพราะว่าเราติดภาพลักษณ์เขาไปแล้วว่าตัวของไทรีสกิฟสันเนี่ย เป็นคนที่แบบ ฮาตลกมีมุกตลอดเวลา แต่ก็โอเคฮะ ด้านดารานักแสดงไม่มีอะไรติเลย คือทุกอย่างดู สมเหตุสมผลในสิ่งที่เขาถ่ายทอด แล้วก็ ทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยเป็นได้จริงๆเลยนะครับ ถือว่าแสดงออกมาได้ยอดเยี่ยมทุกคน โอเค ด้านต่อไปก็คือเรื่องขององค์ประกอบฉาก องค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยมีความเป็นหนังเรียกได้ว่าเป็นหนังแวมไพร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีซีนที่ออกแบบมาเพื่อความระทึกขวัญ มีซีนแบบสยอง มีซีนเหมือนปีศาจอาละวาดอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมมองว่า ทำออกมาได้ดีนะ ดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะพวก visual ซี จี คอมพิวเตอร์กราฟิก โอ้โห เรียกได้ว่าออกแบบมาได้แบบแปลกตาพอสมควรเหมือนกันนะครับ คือปกติเราดูหนัง ซี จี เนี่ย ถ้าเกิดว่า บทไม่ดีพอ หรือว่าออกแบบซีนแอคชั่นไม่ดีพอเนี่ย มันจะรู้สึกเฉยๆมาก แต่กับเรื่องนี้จุดแข็งกลับกลาย เป็นเรื่องของการออกแบบซีนแอคชั่นต่างๆนะครับ ทำได้น่าตื่นเต้นมากๆ คือทุกครั้งที่มีซีนแอคชั่นหรือว่าตัว MORBIUS เริ่มจะแสดงอภินิหารหรือว่าจะต่อสู้เนี่ย โอ้โห น่าตื่นเต้นครับ แล้วซีนแอคชั่นทุกซีนเนี่ยทำออกมาสนุกมากๆเลย คือเสียดายตรงที่ถ้าบทดีกว่านี้อีกนิดนึงนะ ไหนๆก็ได้นักแสดงเบอร์ระดับนี้มา ถ้าบทสัมผัสสัมผัสส่งอารมณ์ได้มีเหตุมีผลกว่านี้นะ ผมคิดว่า MORBIUS เนี่ยน่าจะเป็นหนังที่ น่าติดตามและดีมากๆอีกหนึ่งเรื่องนะ แต่เสียดายตรงที่บางเฉียบเลย แต่มาได้ตรงดารานักแสดงแล้วก็เรื่องของงานภาพการออกแบบซีนแอคชั่นต่างๆ แม้แต่งานเพลงนะครับ งานเพลงก็ทำออกมาได้ดีเหมือนเราฟัง อ่า Original Soundtrack ของ Batman ผสมกับ Spider-Man ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะ และผมคิดว่างานด้านเสียงด้านเพลงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการ mix ในโรงเนี่ยช่วยหนังเรื่องนี้ไว้ได้เยอะมาก โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์กราฟิก โอ้โห ออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะครับ และผู้กำกับท่านนี้เนี่ย ก็คือ Daniel Espinosa เนี่ย ก็เรียกได้ว่ากำกับหนัง ที่เอาฉายลงแล้วเราก็รู้จักหลายๆเรื่องนะ เอาที่ผมชอบมากที่สุดก็อย่างเรื่อง Life นะครับ ที่เป็นเอ่อจะเอ่ออยู่บนอวกาศนะ นักแสดงอย่างไรอันเรโนเจคจิเลฮานก็เรียกได้ว่าเป็นผู้กำกับที่ สร้างงานออกมาได้มีมาตรฐานนะครับ แต่อาจจะไปพลาดตรงจุดของบทจริงๆ ฉะนั้นนะครับกับหนังเรื่องนี้นะในมุมมองของผมเนี่ย ถ้าเกิดเต็ม สิบ คะแนนเนี่ยผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป เจ็ด เต็ม สิบ ครับ ฟังไม่ผิดครับกับ MORBIUS เต็ม สิบ ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป เจ็ด เต็ม สิบ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มีจุดแข็งคือดารานักแสดงนะครับ แล้วก็งานด้าน production การออกแบบฉากดีไซน์ คอมพิวเตอร์กราฟิก ซี จี ทำออกมาได้น่าตื่นเต้นมากๆ ทุกซีนที่เป็นซีนต่อสู้เนี่ยเรียกได้ว่าว้าวหมดเลยนะ นักแสดงทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาเร็ดเลโตหรือแมตต์สมิธก็ตาม แต่ส่วนตัวก็ติดตรงที่บทจริงๆนะครับตรรกะและเหตุผลการตัดสินใจของตัวร้ายเนี่ยมันมันดูแบบบางมากหรือการ์ตูนมากหรือว่าจริงๆแล้วเขาพยายามเจาะกลุ่มเป้าหมายที่ให้ดูง่ายไม่ต้องดูซับซ้อนไม่ต้องมีอะไรมาก อาจจะให้เด็กดูแล้วรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออย่างตอนเด็กๆผมเองเนี่ยดูหนังแอคชั่นก็จะกอดูแค่ซีนแอคชั่นเนาะจะไม่ค่อยดู part ดราม่าเท่าไหร่เขาอาจจะเสิร์ฟมาเพื่อให้เด็กดูก็เป็นได้อย่างเวนอมทั้งภาคหนึ่งภาคสองกับ Morbius เนี่ยผมรู้สึกว่าบางหมดเลยนะคือจักรวาลของโซนี่เนี่ย แปลกนะครับคือทำเรื่องบทออกมาบางแต่ซีนแอคชั่นเนี่ยทำสนุกทุกเรื่องจริงๆนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นจุดอ่อนใช่หรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจก็ขึ้นอยู่กับคนดูชอบไม่ชอบมาตัดสินกันในความรู้สึกของตัวเองแล้วกันนะครับแต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็อย่าเอามาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีไม่ดีหรือว่าสนุกไม่สนุกอย่างไรเนาะถึงแม้ว่าผลรวมวิจารณ์ ต่างๆไม่ว่าจะสำนักต่างประเทศหรือว่าในไทยเนี่ยจะเป็นยังไงก็คิดว่าควรไปดูด้วยตาตัวเองนะแต่อย่างผมเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าจุดแข็งคือดารานักแสดงซีนแอคชั่นงานคอมพิวเตอร์กราฟิกยอดเยี่ยมมากแต่ไปแป๊กแล้วก็รู้สึกว่ามันง่ายไปตรงเรื่องบทจริงๆนะครับแต่โดยรวมแล้วถ้าเกิดว่าเอานับแอคชั่นอย่างเดียวเนี่ยอุ๊ยดูแล้วสนุกเลยที่สำคัญหนังเรื่องนี้มีสอง end credit นะครับแล้วก็เป็น end credit ที่เชื่อมไปถึง Spider-Man ด้วยก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ Jared Leto ทำออกมาได้ดีมากเท่มากๆเท่มากๆจริงๆนะครับ ก็พอจบ end credit สองตัวก็ไม่ต้องรอนะครับไม่มีแล้วนะครับระวังจะพลาดกันโอเคนะครับกับเรื่องนี้ Morbius ผมให้เจ็ดเต็มสิบแล้วเพื่อนๆที่ไปดูมาล่ะรู้สึกยังไงชอบไม่ชอบตรงไหนให้คะแนนเท่าไหร่มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะโอเคแต่ก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากคนที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปกับวันนี้ Morbius เข้าโรงหนังแล้วนะครับน่าจะเยอะด้วยก็ไปดูหนังนะครับเรื่องนี้กันแล้วมาแชร์มาพูดคุยกันนะครับสุดท้ายขอให้มีความสุขกับการดูหนังนะครับสวัสดีครับ